สวัสดีค่ะ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด สำหรับสมาชิก กลุ่มข้าราชการและลูกจ้างประจำ การลงคะแนนสรรหาผ่านระบบออนไลน์ กำหนดลงคะแนนในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบห้านาฬิกา พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ โดยสหกรณ์จะส่งลิงก์ให้ท่านผ่านทางเว็บไซต์สหกรณ์ ไลน์ Official Facebook และผู้แทนสมาชิก เพื่อเข้าสู่ระบบการสรรหาผ่านระบบออนไลน์ โดยจะขอแนะนำขั้นตอนการใช้งานระบบการสรรหาออนไลน์ ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ในหน้าแรกจะแสดงปุ่มเข้าสู่ระบบการลงคะแนน และรายละเอียดของผู้สมัครสรรหากรรมการดำเนินการ โดยคลิกที่ดูรายละเอียดของผู้สมัครแต่ละท่านค่ะ เมื่อดูรายละเอียดของผู้สมัครแล้ว ให้กดที่ปุ่ม หน้าหลัก เพื่อเข้าสู่ระบบลงคะแนนค่ะ สอง คลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบลงคะแนน เพื่อเข้าสู่ระบบการลงคะแนน สาม ในหน้านี้จะให้ท่านกรอกรายละเอียดต่างๆ เพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้าสู่ระบบค่ะ ลำดับแรก ให้กรอกเลขที่สมาชิก เลขประจำตัวประชาชน ระบุวันเดือนปีเกิด และกรอกข้อมูลเลขเลเซอร์ หลังบัตรประจำตัวประชาชน เสร็จแล้วกดที่ปุ่ม เข้าสู่ระบบ เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ สี่ ในหน้านี้จะแสดงข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ ของการลงคะแนนสรรหาแบบออนไลน์ โดยกดปุ่มยอมรับเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ ห้า ในหน้าระบบสรรหาออนไลน์ จะปรากฏหมายเลขและชื่อสกุลของผู้สมัครสรรหากรรมการดำเนินการ โดยให้คลิกที่ช่องลงคะแนนด้านขวามือของรายชื่อผู้สมัครเลือกได้ไม่เกิน หก คน และคลิกที่ปุ่ม ยืนยันค่ะ หก กรณีลงคะแนนครบ หก คน จะไม่สามารถลงคะแนนเพิ่มเติมได้อีก ระบบจะแจ้งเตือนว่าไม่สามารถดำเนินการได้ และให้คลิกที่ปุ่มโค้สหรือกากบาทเพื่อปิดหน้าต่างการแจ้งเตือนค่ะ เจ็ด กรณีจะเปลี่ยนแปลงการลงคะแนนให้ผู้สมัครคนอื่น ให้คลิกที่ช่องลงคะแนนคนเดิมอีกครั้ง เพื่อยกเลิกการลงคะแนน แล้วคลิกที่ช่องลงคะแนนคนใหม่ที่ต้องการลงคะแนน และคลิกที่ปุ่ม ยืนยันค่ะ แปด กรณีคลิกช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน จะไม่สามารถดำเนินการเลือกช่องผู้สมัครอื่นๆได้ค่ะ ให้คลิกช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนอีกครั้ง เพื่อยกเลิกการลงคะแนน แล้วคลิกที่ช่องลงคะแนนคนใหม่ที่ต้องการลงคะแนนให้ค่ะ เก้า เมื่อยืนยันการลงคะแนนสรรหากรรมการดำเนินการแล้ว ระบบจะแสดงรายชื่อผู้สมัครที่ท่านเลือกลงคะแนนสรรหา ในขั้นตอนนี้ท่านสามารถคลิกที่ปุ่มย้อนกลับ เพื่อกลับไปแก้ไขการลงคะแนนสรรหากรรมการดำเนินการได้อีกครั้ง กรณีจะยืนยันการลงคะแนนสรรหาตามรายชื่อที่ปรากฏ ให้กดปุ่มยืนยันเพื่อยืนยันผลการลงคะแนน ซึ่งหากกดปุ่มยืนยันในขั้นตอนนี้แล้ว จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขการลงคะแนนได้ค่ะ สิบ ในหน้านี้จะแสดงผลการลงคะแนนการสรรหาออนไลน์ เพียงแค่นี้ท่านก็สามารถลงคะแนนสรรหาออนไลน์ได้ง่ายๆ อย่าลืมนะคะ ทุกเสียงคือพลัง ลงคะแนนสรรหาเพื่อพัฒนาสหกรณ์ของเราค่ะ
ทุกคนมีความสุขใจ